พึงพากันตั้งใจ บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องฝึกตนกัน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า พระธรรมคำสอนของพระองค์นะ ไม่อ้างกาลอ้างเวลา เพราะพระธรรมมีอยู่ทุกเมื่อ ที่จะให้เราพิสูจน์ และปฏิบัติตาม พระธรรม ที่พระองค์เจ้าทรงแสดง นั่นก็ชี้เข้ามา ที่กายวาจาใจ ของคนเรานี้เอง ในเมื่อกายวาจาใจ นี้ยังมีอยู่ พระธรรมก็มีอยู่ ให้เข้าใจอย่างนั้น เช่นในพระธรรมมจักกัปปวัตตนสูตร ก็ทรงแสดง ถึง เรื่องของความทุกข์ กล่าวโดยเนื้อความแล้วนะ แสดงถึงเรื่องของความทุกข์ แสดงถึงเหตุให้เกิดทุกข์ แสดงถึงความดับทุกข์ แสดงถึงข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นี่พระองค์เจ้าชี้ให้ ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น ให้เห็น ว่าความเกิดแก่เจ็บตายนี่มันเป็นทุกข์ ความ พิไรรำพัน เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ความได้คบหาสมาคมกับบุคคลที่ ไม่ถูกนิสัยกันก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวังก็เป็นทุกข์ นี่ทรงชี้ให้ พุทธบริษัททั้งหลาย ให้รู้จักทุกข์อันมี อยู่ในร่างกายสังขารอันนี้ ให้รู้ให้เห็น ไอ้ทุกข์เหล่านี้นะมันเป็นผลนะ ผลของความเกิด เมื่อเกิดมามีรูปมีนาม อันนี้มาแล้ว ทุกข์มันก็มีมาพร้อมกัน ถ้าไม่มีรูปไม่มีนามอันนี้ทุกข์ก็ไม่มี บัดนี้รูปนามอันนี้มันเกิดมาได้อย่างไร มันเกิดมาได้เพราะ จิตใจมัน ยึดมั่นอยู่ในตัณหาความอยาก ความอยากให้ รูปให้นามอันนี้ อยู่ ยั่งยืนนาน อยากให้รูป ร่างอันนี้สวยสดงดงาม หาเครื่องประดับประดามาตกแต่ง อยู่อย่างนั้น หาปัจจัยสี่มาบำรุงมัน แล้วไม่ได้ใช้มันทำบุญกุศลคุณงามความดี ให้มาก ทำก็ทำนิดๆหน่อยๆ ส่วนมากจิตใจก็ไปเพลินไปแต่ การแสวงหาปัจจัยสี่ มาบำรุงร่างกายอันนี้ ไม่บำรุงจิตใจของตน ด้วยการสั่งสมบุญกุศล ไปสะสมแต่ บาปอกุศลให้เกิดมีขึ้นในใจของตน เพราะฉะนั้นมันถึงได้ เป็นทุกข์คนเราท่องเที่ยวอยู่ในสงสารอันนี้ เพราะเอาบาปเป็นเพื่อน นี่แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์นั่นนะ ไอ้บุคคลทำบุญกุศลทำความดี อันนั้นมันก็เป็นตัณหาอยู่เหมือนกันแหละ ตัณหาอยากได้บุญอยากมีความสุข แต่ว่ามันเป็นตัณหาฝ่ายดี มันนำชีวิตจิตใจอันนี้ให้ มีความสุขสูงขึ้นไปโดยลำดับ ถ้าไม่มีบาปมาแทรกแซงแล้ว มันก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปทำบุญมากเท่าไร ก็มีความสุขมากเท่านั้น แต่ที่คนเรามันพ้นทุกข์ไปไม่ได้ โดยเร็ว ก็เพราะ ตัณหาฝ่าย อกุศลนี่แหละ ความอยาก ไปในทางบาปอกุศล แล้วก็ใช้กายวาจา ทำไปในทาง บาปอกุศล บาปอกุศลก็หน่วงเหนี่ยวชีวิตนี้ ให้จมอยู่ในโลกสงสารอันนี้ ทนทุกข์ทรมานอยู่นี่ นี่มันต้องให้รู้จัก เหตุให้เกิดทุกข์เป็นขั้นๆไป เมื่อรู้จักว่าเหตุ ให้เกิดทุกข์ในขั้นต้นได้แก่ตัณหา ความอยากไปในทางบาปทุจริต รู้อย่างนี้แล้วก็เพียรละความอยากอันนี้ออกไปก่อน พยายามฝึกใจของตน ให้มันอยากไปแต่ในทางสุจริต ทำอะไรพูดอะไร ก็ให้มันตรงต่อศีลตรงต่อธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าฝึกได้อย่างนี้แล้ว ผู้นั้นก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้ไม่มีบาปอยู่ในตน เมื่อไม่มีบาปอยู่ในตนแล้ว ทำอะไรพูดอะไรก็เป็นบุญเป็นกุศลไปเรื่อยๆนะ คิดอะไรก็เป็นบุญกุศล ต้องให้เข้าใจอย่างนี้ พระพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสว่า อาศัยตัณหานั่นแหละละตัณหา อาศัยมานะนั่นแหละละมานะ ก็อาศัยตัณหาฝ่ายดีอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ อาศัยมานะ ก็มานะแปลว่าความถือตัว ถ้าน้อมไปในทางดีก็หมายความว่า เรานะ ได้เกิดเป็นมาเป็นมนุษย์แล้ว ไม่ควรที่จะทำความชั่วให้ตัวตกต่ำลงไป ควรยกตนให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะความที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่นะ มันแสนยาก กว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ละชาติ เพราะว่า เช่นอย่างชาตินี้เกิดมาแล้วไปทำบาปกรรมมากกว่าทำบุญ ใส่ตัวไว้อย่างนี้ ตายแล้วบาปกรรมก็ นำไปสู่นรกอบายภูมิ ไปทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนานแสนนาน นี่กว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่รู้ว่า กี่กับกี่กันนะ นี่ละตัณหา ฝ่ายบาปนี่มันทำให้ สัตว์ทั้งหลายเนิ่นช้า นานพ้นทุกข์พ้นภัย ต้องพิจารณาให้มันเห็นอย่างนี้ ถ้าไม่เห็นความเป็นมนุษย์นี่ เป็นของประเสริฐ แล้วบุคคลนั้นก็ไม่ยอม ใช้กายวาจาใจนี่ไปทำความชั่วแล้วแบบนี้ รักษาเกียรติ ของความเป็นมนุษย์ไว้ เมื่อในมนุษย์ผู้มีบุญมาก เกิดมาแล้ว ก็มาบุญกุศลก็ มาดลบันดาลให้เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสาร ให้เห็นว่าการทำบาป การเบียดเบียนกันนะมันเป็นทุกข์ทั้งในโลกนี้โลกหน้า จริงๆทำอย่างไรหนอเราจึงจะได้พ้นจากการทำบาปเหล่านี้ เมื่อเราเกิดมาพบศาสนานี้ ใจมันก็นึกน้อมไปในทางพุทธศาสนาในการเป็นนักบวช ก็มองเห็นในทางบวชนี่ เป็นทางเว้นจากการเบียดเบียน ซึ่งกันและกันด้วย เป็นทางเว้นจาก ความผูกพันอยู่ในกามทุกข์ ทั้งหลายด้วย บุคคลผู้ใดมาคิดเห็นเช่นนี้แล้ว ก็จึงได้น้อมไปในทาง บรรพชาอุปสมบท ชื่อว่าเป็นผู้มีมานะ ในทางที่ดี ไม่ยอม ใช้ชีวิตอันนี้ให้ไป ทำบาปทำ กรรมชั่วใส่ตัวเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ใน อาปัณณกปฏิปทานะ คือข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่าง ได้แก่ บรรพชา อุปสมบทนะ เป็นการเว้นจาก เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นี่ พระองค์เจ้าแสดงไว้มันชัดเจนเลย เมื่อเรามาพิจารณาดูคำนี้ มันก็ถูกต้อง เพราะเป็นนักบวชนี่ มีชีวิตเนื่องอยู่ด้วยผู้อื่น เพราะฉะนั้นมันถึงไม่ได้ทำบาป เราเที่ยว โคจรบิณฑบาตไป ตามถนนหนทางตามกรอกตามซอย ใครใส่อาหารให้ อย่างไรเราก็รับเอาอย่างนั้น จะเป็นอาหารที่ มีรสเลิศหรือไม่มีรสเลิศก็ช่าง เราถือสันตุถีตามมีตามได้ เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ไม่ได้ ทำบาปเพราะอาชีพ คนทำบาปกรรมในโลกอันนี้มันเพราะอาชีพนี่แหละ เป็นส่วนหลายเลยทีเดียว พิจารณาดูให้มันเห็น เพราะคนเราเกิดมาแล้วต้องกินต้องใช้ ไม่มีปัจจัยสี่บำรุงร่างกาย อันนี้ก็อยู่ไม่ได้เลย ทีนี้คนที่ บุญน้อย ปัญญาก็น้อย เกิดมาอยู่ในฐานะยากจน ไม่สมบูรณ์ด้วยลาภสักการะต่างๆ อย่างนี้ นี่นะมันเป็นเหตุให้บุคคลไปทำบาปแล้วมันนี้แสวงหา อาหารการบริโภคก็ดี ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือแสวงหาผ้านุ่งผ้าห่ม ถ้าจะไปต้องการผ้านุ่งห่มที่ ราคาแพงๆตนก็ไม่มีเงิน เงินก็ไม่พอค่าผ้านุ่งผ้าห่มเหล่านั้น จำเป็นต้องไป วางแผน ลักเอา จี้ปล้นเอา อย่างนี้เนี่ย <coughs> เครื่องประดับประดาต่างๆก็เหมือนกัน เมื่อ บุคคลอยู่ในฐานะยากจน แต่ว่า ตัณหาความอยากนั้น มันทำให้อยากเกินภูมิเกินฐานะของตน แต่ต้องไปจี้ไปปล้นเอาของเขามา มันก็เป็นบาปเป็นกรรมแล้วบัดนี้ <coughs> มันเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> การเกิดมาในโลกนี้นะ อ้าวถ้าเป็นบุคคลผู้ มีบุญกุศลหนหลังแต่ก่อนนั้นมา สนับสนุนให้ร่ำรวย ขึ้นมา แล้ววันนี้ถ้าหากว่าคนผู้นั้นนะ ไม่ได้คบหาสมาคมกับนักปราชญ์ในพระพุทธศาสนา ไม่ได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ต้องตกเป็นทาสของตัณหาอุปทานอีกแล้ว มีสมบัติมามากๆก็หวงแหนแบบนี้ มีเท่าไรก็ไม่รู้จักอิ่ม มีแต่หามาเรื่อย มานี่คน ไม่รู้อย่างว่านั่นนะไม่รู้บาปรู้บุญนะ มีเงินก็ใช้เงินเป็นอำนาจ ข่มขี่ คนยากคนจน ขูดรีดเอาจากคนจน มา สะสมไว้ให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ รวมความเรียกว่า ทั้งคนรวยและคนจน เมื่อไม่มีศีลไม่มีธรรมอยู่ในใจแล้ว มันก็หาเลี้ยงชีพโดยทาง ทุจริตเหมือนกันหมดเลย สร้างบาปสร้างกรรมใส่ตนทั้งนั้นเลย ทีถ้าหากว่าผู้ใด เป็นคนร่ำรวยมีเงินมีทองมาก แล้วเป็นผู้ มีสติปัญญา ได้สดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแต่ก่อน เช่นนี้ก็ไปแสวงคบหาสมาคม นักปราชญ์บัณฑิต หรือไปสมาคม กับพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านจะได้แนะนำในทางที่ถูกต้อง ในการ ทำมาหาเลี้ยงชีพ ท่านจะได้แนะนำชักจูงให้ถือสันตุถี ตามมีตามได้ ก็จะได้ตัดทอนตัณหาอัน ท่วมท้นจิตใจอยู่นั้นให้ เบาบางออกไป เมื่อตัณหานั้นมันเบาบางไปแล้ว ก็จะไม่ได้ทำบาปไม่ได้เบียดเบียน บุคคลผู้อื่นและสัตว์อื่นให้ เป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะฉะนั้นนะ อันนี้พูดถึงไอ้ ความเป็นผู้ เห็นความสำคัญ ในความเป็นมนุษย์ของตน ไม่ยอม เหยียดตัวเองให้ตกต่ำลงไป มีแต่ยกตัวเองให้สูงขึ้น ด้วยศีลด้วยธรรม แม้จะเป็นคฤหัสถ์ ก็ดำรงชีวิตอยู่ด้วยศีลด้วยธรรม ทำมาหาเลี้ยงชีพ ก็หาเลี้ยงชีพโดย ทางที่ชอบโดยศีลโดยธรรม ถ้าผิดศีลผิดธรรมแล้วก็ ไม่แสวงหา แสวงหาใน ให้ถูกศีลถูกธรรม แม้จะได้ไม่มาก ก็ไม่เป็นไร ได้เท่าไรเราก็บริโภคใช้สอยเท่านั้น เพราะว่า ร่างกายสังขารอันนี้ แม้จะบำรุงมันด้วย ปัจจัยสี่อย่างฟุ่มเฟือยเท่าไหร่ มันก็ไม่จีรังยั่งยืน ถึงเวลามันชำรุดทรุดโทรม มันก็ชำรุดไป อยู่อย่างนั้น ถ้าไม่เป็นอย่างว่านี่ พวกเศรษฐีทั้งหลายก็คงจะมีอายุยืนกว่าคนธรรมดาสามัญนะ ลองคิดดู แต่นี่เศรษฐีบางคน อายุยังไม่ยืนเท่าคนยากคนจน ซ้ำไปมีอยู่ เนี่ยคนมีปัญญามันต้องรู้จัก เปรียบเทียบกันดูแล้ว มันจะทำให้ความอยากเหล่านั้นมันบรรเทาลง จะไม่ได้ทำบาป แม้คนร่ำรวยก็เหมือนกัน เมื่อมาพิจารณาเห็นสังขารร่างกายอันนี้ ไม่จีรังยั่งยืน แล้วเช่นนี้ มันก็จะบรรเทาความอยากลงได้ ความอยากไปในทางทุจริตนั่น อ้าวไม่ทราบว่าจะไป กอบโกยเอาสมบัติภายนอกอันนี้ ในทางทุจริตมาทำไมแล้ว ในเมื่อร่างกายนี่นะ มันชำรุดทรุดโทรมไปอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ เมื่อสะสมสมบัติด้วยกองใหญ่ๆแล้ววันนี้ ไอ้ตัวเองก็ตายไปเสีย ไม่ทันได้บริโภคสมบัติไปได้ นมนานอะไรเลยอย่างนี้ มันจะดีที่ไหนล่ะ ตายแล้วก็ไปตกนรกอย่างนี้ บางคนก็อ้างว่าทำไว้เผื่อลูกเผื่อหลาน แล้วทีนี้ลูกหลานเขา ไปช่วยฉุดดึงเราออกจากนรกได้หรือไม่ เมื่อตนไปตกนรกไม่มีทาง คนเรามันไม่คิดเนี่ย เพราะฉะนั้น ก็จึงแสดงความคิดเห็นไว้ในที่นี้ ให้ผู้ฟังได้เอาไปคิด เมื่อมันคิดได้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ต้องเห็นแก่ลูกแก่หลานอะไร ลูกก็ดีหลานก็ดีเลี้ยงเขาใหญ่มาแล้ว สงเคราะห์เขาให้ได้ศึกษาเราเรียน มีวิชาความรู้แล้วอย่างนี้ มันก็ เขาก็หาเลี้ยงตัวเองได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปสะสมเงินทองก้อนใหญ่ๆอะไรไว้ให้เขา จริงอยู่เงินทองถ้าได้มาด้วยบุญ ได้มาโดยทางสุจริตแล้ว แม้มากเท่าไหร่มันก็ไม่ เป็นบาปเป็นโทษ มันก็ไม่พาไปสู่นรกอบายภูมิ อันนั้นนะว่าน่าสรรเสริญ บุคคลผู้นั้นชื่อว่าได้ทำบุญมาแต่ก่อนมากมาย พระพุทธเจ้าทรงสั่งสรรเสริญ คนมีปัญญา สามารถทำความดีใส่ตน ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยลาภยศ สรรเสริญต่างๆได้ ไม่ใช่พระองค์ทรงตำหนิ คนมีบุญ ทรงสรรเสริญอยู่ พระองค์ทรงตำหนิแต่คนมีบาป เท่านั้นเอง คนทำบาป คนไม่รักตัวเอง อย่างนี้แหละคนไม่ฝึกฝนจิตใจตัวเอง ไม่ตัดทอนความอยากให้ เบาบางออกไปจากจิตใจของตนเอง ทรงตำหนิว่าเป็น ผู้ทำลาย ความสุขความเจริญ ของตัวเอง ให้ย่อยยับลงไป ปล่อยให้ตนเอง เป็นทุกข์เดือดร้อนไปในสงสารนี้ ดังนั้นเนี่ย พุทธบริษัททั้งหลาย ก็ให้รู้จัก ละเหตุแห่งทุกข์ให้ได้ ศึกษาเรื่องเหตุแห่งทุกข์ให้เข้าใจ ไม่ใช่อื่นไกลอะไรนะตัณหาลูกเดียวนี่แหละ เป็นบ่อเกิดแห่งทุกข์นะ เมื่อความอยากนี่มันมีแล้ว กิเลสอย่างอื่นมันก็เกิดตามกันมาแหละ มันเกิดตามกันมาความโกรธมันก็เกิดมาจาก ตัณหาความอยากนี่เองนะ ความหลงมันก็เกิดมาจากตัณหานี่ เมื่อความอยากมัน ท่วมท้นจิตใจแล้วมัน ก็ทำให้เมาแล้วแบบนี้นะ ได้เท่าไหร่มาก็ไม่พอแล้ว เมาไปเรื่อยๆไปเหมือนอย่างคนดื่มเหล้า พอดื่มไปมันเมาไปแล้ว คล้ายๆกับว่ามันไม่เมาไปนี่ แล้วก็ ดื่มเพิ่มเติมไปเรื่อยไปเรื่อยไป จนว่าเดินไม่ได้ จนว่าอาเจียนออกมา นั่นน่ะ ตัณหาก็เหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย หากว่าปล่อยให้มันอยาก ไปเท่าไหร่มันไม่มีเวลาพอเลย มันอยากเรื่อยไปอย่างนั้น ในที่สุดก็ ถ้าไม่บุคคลผู้นั้น สร้างบาปกรรมเวรใส่ตนเองเพราะความอยากอันไม่มีสิ้นสุดนั่นนี่ ก็ไปไม่อยู่ในอบายภูมินั่น เมื่อบุคคลมาละความอยากนี้ให้เบาลงไป เท่าใดความทุกข์มันก็เบาไปเท่านั้น ถ้าละความอยากนี้ได้หมด ความทุกข์ทางจิตใจนี่ก็หมดไป ดังแสดงมา